นะ
เท่ากันอ๋อ
อ่ามีคำถามต่อนะคะอ่าคุณพี่จิตภา
คุณจิดาภา ครับ
ถ้าพื้นห้องครัวเท่ากันกับหน้าเลยเนี่ย เป็นยังไงคะ
ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องกิน
อ๋อ กินยังไงก็ได้อยู่ปกติ
นะ คืออะไรก็ได้ง่ายๆอย่างเช่น
ง่าย
ตอนเช้าอาจจะกินข้าวผัด ตอนเที่ยงก็กิน
ๆข้าวผัดอีกป่ะ
ข้าวผัดตอนเย็นก็ไม่มีอะไรก็ข้าวผัด
<laughs> ได้
นะ อะไรคือเราไม่ได้เน้นไงแล้วกินไม่เป็นเวลากินไม่เป็นเวลาสิ่งที่ตามมาก็คือสุขภาพเราจะไม่ดีเพราะว่าเราไม่ได้เน้นเรื่องกินคนเราเนี่ยถ้าดูในคลิปของอาจารย์คนเราจะต้องรวยอันดับแรกคือรวยเรื่องกินก่อน
อ่า ค่ะ สุขภาพ อืม อืม
เอาอาจารย์รวยเรื่องกินมันอะไรอะทำไมถึงรวยเราต้องการรวยเรื่องเงินแล้วคุณไม่มีเงินคุณจะไปซื้อของกินดีๆมาให้ในตัวเราได้ยังไง
ค่ะ ใช่ อาจารย์พูดถูก
ถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกเอ้าอาจารย์รวยเรื่องกินเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกับในหลักฮวงจุ้ยหรอ เขาจะบังคับนะว่าคุณจะต้องเน้นเรื่องกิน
ค่ะ
เน้นเรื่องกินที่ไหนอร่อยนะคุณจะสกรีนแล้วร้านนั้นเค็มไปร้านนั้นขายแพงที่นี่ถูกแล้วก็ของดีนะเราก็ซีเรียสตรงนี้ละแล้วหลังจากนั้นเราก็ซื้อกลับมาเก็บที่บ้านเก็บจนเน่าเราก็ทิ้งมันจะเป็นบางนี้มันจะบังคับเราอยู่นี้ตลอดเลยอาจารย์ถึงถามว่ามันเป็นผลดีมากกว่าผลเสียไหมอาจารย์บอกเป็นผลดีสิเพราะว่าถ้าสุขภาพเราดีเรายังพรุ่งนี้เรายังมีแรงทำงานแต่ถ้าคุณสุขภาพไม่ดีแล้วพรุ่งนี้คุณจะมีแรงทำงานที่ไหนก็ไม่มีถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกหลักฮวงจุ้ยสำคัญที่สุดคือเรื่องสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ ไม่มีค่ะ ถูกต้อง อืม
อย่างเดียว
ค่ะ อาจารย์จะเน้นย้ำตลอดเลยนะคะ
นะครับ เน้นสุขภาพอย่างเดียวเลยอย่างอื่นตามมาไม่ได้เป็นสาระสำคัญนะครับ
ค่ะอันดับแรก อันดับแรกเลยคือเรื่องของสุขภาพ หลังจากนั้นค่อยตามมาถึงเรื่องเงินหรืออะไรเนี่ยนะคะ
ถูกต้องครับ
อ่าคุณพี่นะคะ นพ นพเก้าบอกว่านอนหันหัวทางทิศตะวันตกนะคะ
ครับ
ได้หรือเปล่าคะอาจารย์
ได้
เรื่องของสุขภาพ
ได้นอนที่ไหนตายหมดอาจารย์บอกเลยว่านอนที่ไหนตายหมดนะ
ค่ะ
ถ้าคุณนพเก้าเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยเวลาคุณนอนนะหันไปทางทิศตะวันตกเนี่ยครูบาศรีวิชัยเนี่ยเหมือนกับไปกราบท่านทุกวันนะครับคนทางเชียงใหม่เนี่ยเขารู้ดีนะเพราะอาจารย์เคยไปเขาบอกโอ๊ยเขาไม่ซีเรียสเพราะว่าเวลานอนเหมือนกับเราไปนอนเอ่อไหว้ท่านทุกวัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอนยังไงให้สุขภาพดีนี่คือสาระสำคัญกว่าอย่าบอกว่านอนทิศตะวันตกได้ไหม
ค่ะ
อย่าเอาดวงคนเราไปผูกกับทิศของตัวบ้านมันคนละเรื่องกัน
ค่ะ
นอนยังไงให้สุขภาพดีไม่ใช่หรอไม่ใช่นอนยังไงให้รวย นอนให้รวยไม่มีแต่นอนดีให้รวยมี
ค่ะ
อ่าไม่เหมือนกันนะ
อ่าอ่า
นอนแล้วคุณรวยไม่มี
อ่า ค่ะ
แต่ถ้านอนดีแล้วรวยมี
มี
อ่าเห็นไหมนิดเดียว
เนาะ อันนี้อาจารย์กำลังเน้นย้ำถึงเรื่องสุขภาพนั่นแหละถ้าถ้าตีความง่ายๆแล้วเนี่ย
ถูกต้อง ใช่ถูกต้อง
นะสุขภาพดีคือสามารถไปต่อในวันรุ่งขึ้นได้
ถูกต้องใช่ใช่เพราะสมมติว่าถ้าเรานอนเนี่ยนอนให้รวยอาจารย์บอกมันไม่เคยเจอแต่ว่าถ้าเรานอนถูกหลักถูกต้องหมายความว่าเรานอนแล้วสุขภาพเราดีพรุ่งนี้เรายังมีแรงทำงานนี่คือสิ่งที่ที่ถูกหลักแล้วก็ถูกต้อง
อ่า เนาะ ค่ะ